วันนี้เราก็จะมาสำรวจบ้านของลูกสาวผมกันนะครับ แล้วก็อาจจะเจออะไรแปลกๆเดี๋ยวติดตามชมกันด้วยนะครับ
อ้าวแล้ว เจ้าของบ้านทำไมตัวเล็กลงล่ะ หืม
หนูไปหดตัวมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ เรามาอยู่กันในเกม Roblox วันนี้เรามาบ้านของ นี่ครับเจ้าของบ้านตัวเล็กนิดเดียวเอง แอบมาซื้อบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
รู้ไหมก็
แอบมาซื้อบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่อะก็ตอบกันดี
เมื่อกี้
เมื่อกี้เอง
ใช่
งั้นขอสำรวจบ้านหน่อยแล้วกัน โหนี่เป็นลูก นี่เป็นบ้านของ ลูกสาวผมเองดูดิ เขาซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ้าว
ตอนนี้ก็กำลัง
ไม่บอกเลย
จะไปเล่นสไลเดอร์นะครับ
วันนี้เราก็จะมาสำรวจบ้านกัน
ที่ ลูกสาวผมสร้างไว้นะครับ แต่ตอนนี้หาทางขึ้นสไลเดอร์ไม่ได้เลย
อ้าวอ้าวอ้าว ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว
โอ้ย จับไม่ได้สิ
โอ้โหมีสไลเดอร์ด้วยแต่ขอไปเล่นหน่อยแล้วกันนะ
รอรอแล้ว
น่าสนุกอ่ะ โอ้นี่มันเป็นบ้านในฝันของเด็กๆเลยนะครับทุกคน
ลุงแบ๊ก็ไปกดสร้างบ้านมาดิ
อืม แต่ว่าโอ้ที่นอนนี่ แล้วเราจะเล่นยังไงล่ะครับสไลเดอร์มันไปอยู่
ออกมาได้แล้ว
ต้องออกไปทางไหน
ลุงแบ๊ก็มานี่ดิ
อ๋อนี่นี่เอง แล้วขึ้น อ๋อนี่ก็มี อ๋อนี่ทางลงลงไปไหน ลงมาชั้นนี้
ลุงแบ๊อยู่นี่
คือ Roblox เนี่ย มันน่าจะมาจาก เลโก้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไอตัวต่อเลโก้ครับเพราะมัน ในเกมนี่มันเหมือน ชุดต่อเลโก้สมัยก่อนนะครับ
ลุงมาสไลเดอร์
อ่าแล้วอีกคนนึงไปไหนแล้วครับเนี่ยเดินหาอยู่ก็ไม่เห็น
อยู่ตรงสไลเดอร์
ตัวเล็ก เหลือเกินครับมองไม่เห็นอยู่ไหนเลย
ก็วิ่งไวไงล่ะ
โอ้
ปิ้ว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 
อ๋อน่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นลงจากสไลเดอร์ไปแล้ว
เอ้ย
เอ้ยบ้านนั้นไฟไหม้ครับท่านผู้ชม
บ้านใคร
อ้าว เราต้องไปช่วยเขาแล้วบ้านเขาไฟไหม้ เกิดอะไรขึ้นที่บ้านหลังนู้น
น้องตัวเล็กมีไฟน้องตัวเล็กมีรถดับเพลิง
ระวังด้วยระวังตัวด้วยเพราะว่าไฟไหม้บ้านเขาไฟไหม้ตรงนู้นนั่นไง ทำไงดี เอ้ยไฟไหม้นี่นะ แล้วเราจะดับบ้านดับไฟบ้านเขาได้ยังไงล่ะ
ไหนอะ
อ้าวรถดับเพลิงมาเร็ว เอารถดับเพลิงมา ใครขับอยู่นั่นน่ะ
ฉันเอง ตัวเล็กเอง
เออโอ้โหทำไมไม่ขับรถมาตรงนี้ล่ะ
ไปขับรถมาเลย
ปะโถเอ้ย ไฟก็ไหม้บ้านเขาหมด ไม่จะไม่ขับรถเข้ามาเนี่ยเอา
ตัวเล็กไม่ตัวเล็กขับรถไม่เป็น โอ้ยชนตัวเล็กตายแล้วแหละ โอเค
แล้วใครเอาเอาเจ้าของบ้านดึงสายไปดับแล้ว
ตัวเล็กตาย
ระวังด้วยระวังระวังตัวด้วย ดับให้หมดเลยไปเลื่อนรถให้ ไม่ใช่นั่งตรงนั้นสิ
เรียบร้อยแล้ว
นี่ขี่มานั่งบนนี้ขี่มานั่งบนกระเช้าออกมา
มาดึงมาดึงมาดึง
ขึ้นไปนั่งบนกระเช้าเร็ว ข้างบนมันไหม้ มันจะพังแล้ว
ลุงแบ๊กเปิดประตูให้หน่อย
ลงมาสิ
แป๊บนึงเดี๋ยวตัวใหญ่ก่อน
ไหนแล้วไม่เห็นลงมาทีละ บ้านเขาจะไหม้หมดแล้ว ขึ้นกระเช้าไป
เดี๋ยวมันไม่ขับรถนะ ก็ ไปขึ้นกระเช้าก่อน ไปยังไงอะไปยังไง
เออ
ไปเลยสิ แล้วทำยังไงต่อแล้ว
นี่มันเป็นทีมือใหม่ในการดับไฟจริงๆ ทำไมไม่ไปฉีดข้างบนล่ะ
แล้วใครจะไปตรงนั้นแล้ว ไม่เป็นไร
เอานี่ขี่มาเดี๋ยวลุงฉีดเอง
ทำไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาไม่เสียแล้ว โอ้ทำไมแล้ว
เจ้าของบ้านก็เลยต้อง ไปเยี่ยวรถเองเลย ขอโทษด้วยนะครับพอดีเราเป็นมือใหม่ แต่ก็น่าจะทำให้ดีกว่านี้ แล้วทำไมไม่ดับตรงนั้นล่ะเจ้าหน้าที่เขาไปดับสิ
โอ้ยที่รถก็มี
อืม
ยังมีอีกไหม
หมดน่าจะหมดแล้วแหละ เรากลับบ้านกันเถอะวันนี้เราจะเหนื่อยทั้งวันแล้ว โอ้โหโดดมาตรงนี้เลย
เครื่องตาไม่หายว่ะ
ไป
พวกสนงสนิมอะไรเปล่า
ไปกันแบง แบง
หืม
ตามไปเนี่ย
เดี๋ยวเราขอ เข้าไปพักผ่อนก่อนนะครับ โอ้ยใครยิงอะไรกันวะ ขิงเข้าบ้านเร็วใครยิงปืนอะไรอ่ะ แล้วบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
ภาพ
เอาสกูตเตอร์มาแล้วลุงแบงค์สกูตเตอร์
กางเกงเอาไปแล้วนะซัก
ทำไมไม่มีสกูตเตอร์หรอ
อืม
มันก็กดไปที่รถดิ
พ่อไม่ไป
ได้จักรยานมาด้วย
แล้วพ่อไม่ได้ไป
โอ้โหไปแล้ว
เย้ ไปแล้วนะ ถ้าลุงแบงค์อยากจะบักตาไปเลย เฮ้ย ลุงแบงค์
หืม
คนที่หนูสกูตเตอร์เขาบอกว่า เขาเขามีหน้ามนสีชมพูสีแดงด้วยอ่ะเฮ้ยเขาว่า เฮ้ย ไปดีกว่าหนีดีกว่า ลุง ลุงเอาม้าเข้ามาแล้วนะ ไปทางนี้ แบงค์
อืม
เมื่อก่อนที่หนูไปอ่ะ เขาบอกว่ามีข้ามความรักด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดู ลุงแม่อยู่นี่
นี่คือโรงเรียนของ Brookhaven
หนูอยู่นี่
แต่ไม่มีใครมาเรียนเลยสักคนเดียวโอ้ จะบอกว่ามีเครื่องดนตรีด้วยแล้วนี่
ลุงแบงค์หนูอยู่ตรงทะเล
เรื่องของหนูเถอะ วันนี้ขอเล่นเปียโนก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมขอลาไปก่อนนะครับ